ไอ้เหี้ย พ่อใหญ่บ้านพวกเจ้าสาหร่าย มาเอาสาหร่ายอีกมา มาเอาเทาเด้อพวกเจ้าเด้อมาเอาเทานำกันพอดี เคลียร์มาเป็นจุกเลยพวกเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อู้ my god เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
More over here พุ่นน่ะ
Algae อู้โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะพวกเจ้าพุ่นน่ะ Wow, look at this. Wow, look at this. สาหร่ายนำ้จืดพวกเจ้าเทาเทาเทาพุ่นน่ะ โอ้จะเป็นโพดโพ นั่นแหละ สบายดีพี่น้องมาสบายดีมื้อนี้มาเอาเทาอีกแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อสิมาเอาเทาอีกแล้วเด้อมาเอาสาหร่าย สาหร่ายนำ้จืดอีกเนาะสบายดีทุกคน Hello everyone, I'm here to get some algae uh, algae algae again, you guys, with uh, my husband right here. พ่อใหญ่บ้านพวกเจ้าสบายดีพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านกำลังสิเกี่ยวขึ้นมาให้เนาะ นี่เด้พวกเจ้า มันเย็นข้อยก็เลยใส่โสบมือน้ำมันสิเริ่มเย็นเลยเด้อพวกเจ้าเด้อพุ่นน่ะมาเบิ่งพวกเจ้า ป้าดตัวเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งนี่พวกเจ้า จะเป็นงาม พุ่นน่ะ ไล่น้ำดีๆซะก่อน งามงามนี่ดิมาอีกแล้วพวกเจ้าเทามาอีกแล้ว นี่ นี่ดิ น้ำเย็นคนเลยได้ใส่สูบมือนี่ดิก็งามเด้อพวกเจ้าเทาสะอาดเด้อบ่ได้อันนั้นเด้อหนองอันนี้บ่แม่นหนองหยังเป็นหนองดอกบัวแล้วอันนี้ก็มีแต่ใบไม้ที่มันหล่นลงมาบ่มีอันอัน อันนั้นบ่มีปิงเด้อหนองนี่พวกเจ้าบ่มีปิงเด้อเพราะว่า อันน่ะข้อยไป search เบิ่งแล้วหนองนี่บ่มีปิงเพราะว่ามันเป็นอันข้างกันกับทะเลฟากนั่นเป็นทะเลคนอาบน้ำหั่นน่ะมันเป็นหนองน้ำที่มัน
โอ้มีแต่แหน
connect ไปหากันแล้วมันก็เลย มันก็เลยบ่มีปิงหั่นน่ะพวกเจ้านี่เด้ มึงได้ดูความงามเนี่ยนะงามขนาดเลย Oh my god, so beautiful, see. อืมงามงามนี่ดิ เอาสาหร่ายนำ้จืดนำกันอีกมามื้อนี้มา อืม นี่ โอ้ย พ่อใหญ่บ้านเป็นคนตองขึ้นมาข่อย เป็นคนเอานี่ดิ เขียวงามที่สุดนี่ นี่สะอาดได้พวกเจ้าเบิ่งในนี่เห็นบ่ เอาไปเฮ็ดลาบเนาะ
อะไรเหรอ
ไปลาบลาบเทาเนาะ อืม
แหนมันมานำหลายโพด
อืม เพราะว่ามันอันใบไม้มันหล่นหลายละ มันเลยลงมาใส่ในน้ำนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่เด้ อืม สาหร่ายนั่นแหละ สาหร่ายสาหร่ายอืม นี่ เบิ่งเด้อ ข้อยสิเกี่ยวมา ผู้ใหญ่บ้าน นี่ นี่เด้ ไปเฮ็ดลาบเทากินพวกเจ้าเฮ้ย บ่อืม อืม เฮาก็ล้างจังซี่เนาะเด้ เด้ ไหลจังซี่ นี่ เห็นบ่ งาม เกี่ยนมาขึ้นมาจังซี่ โอ้ยมาผู้ใดมาเห่าอยู่นี่บาดนี่ นี่เด้ งามขนาด
โมโม
สาหร่ายนำ้จืดพวกเจ้าเอ้ย พูนะมันไปพูนะไปไปเต็มไปเต็มอยู่พูนะมันไปอ่างอยู่พูนะพูนะ อยู่ทางข้างคอยพี่ นี่พวกเจ้า เบิ่งเด้อนี่นี่นี่เกี่ยวมามึงดูนี่ เกี่ยวมานี่ทางนี้ นี่เอาแค่ขี้นมันออกสิพวกเจ้า นี่ ก็เป็นหมู่กันอยู่จังซี่อยู่ มึงเด้อ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่บ้านนี่เด้ อุ้ยพุ่นน่ะ
ตกมามันแล้วเนาะวันนี้เนาะ
จะไปดึงแหน่มาหลายทีละแหน่ก็มาบักหลายๆพวกเจ้า แหน่ก็มาน้ำกัน
อ๋อมันอยู่น้ำแหน่นะ
อืม
เทาอยู่น้ำแหน่เฮ็ดจั่งใดซั่น บ่ต้องเอาแล้วเทานี่เอาแหน่แล้ว
เอาแต่ <laughs> พ่อใหญ่บ้านเราต้องเอาเท้าเอาแต่แหน่ นี่ ก็มาล่างเอาพวกเจ้า งามงาม
น้ำมันขึ้นหลายโพดเลย น้ำ
ผู้ใหญ่บ้านเชือดมาให้ ผู้ใหญ่บ้านเชือดมาให้พวกเจ้านี่เด้ สาหร่าย มาเอาสาหร่ายอีกมา อืมปั้นน้ำดีๆนี่เด้ เขียวอมลุ่มซะอืม อืม มาเอาเทาเด้อพวกเจ้าเด้อมาเอาเทาน้ำกันพอดี อู้ยพุ่นน่ะ งาม เบิ่งปั้นน้ำออกนี่เด้ เห็นบ่ เขียวอำลำอยู่ซะ เอาเท้ามาเอาเท้ามาเอาเท้า เอาเท้าไปเฮ็ดลาบ อืม ก้อนขึ้นมาโอ้ยพ่อใหญ่บ้านเขี่ยมาพุ่นน่ะ เขี่ยมาเป็นจุกเลยพวกเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อู้ my god เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
หม้อไว้เฮ็ดเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แอลจี อุ้ยเอามามามาพ่อใหญ่บ้านเฮ็ดมาพุ่นเห็นบ่นี่พวกเจ้านี่พุ่นน่ะ ว้าว
ใช่แหน่ออก
เบิ่งเบิ่ง มันอยู่ในแหน่ โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะพวกเจ้าพุ่นน่ะ ว้าว Look at this. Wow, look at this. สาหร่ายนำ้จืดพวกเจ้าเท้าเท้าเท้า พุ่นน่ะ โอ้จะมันโพดโพ นั่นแหละ อืม เด้อพุ่นน่ะ ปั้นน้ำออกก่อนเบิ่งพุ่นน่ะ ปั้นน้ำออกก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวฟ้าเอามาตองใส่เต็บตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มัน
ลูบออก
ข่อยอันนั้นมันออกละ
ลูบออกปลายไม้
อืม นี่พวกเจ้า
ตายแล้วอ่ะพอละ ซ้ำสิลาบ
พ่อใหญ่บ้านว่าละสามสิลาบหลายละ อืม นะ นะ โอ้โคตรโคพวกเจ้า เกี่ยวกันขึ้นมาน้ำมือคนเลยคนนะ
เอาหัวหอยก้อย ไปซาใส่ ซอยไปซาใส่
เดี๋ยวปั้นออกก่อน ว้าว look at this อันนี้ใบไม้เด้อนี่เดี๋ยวเขาก็ซาวออกเนาะพวกเจ้าเนาะ คือกันก็เส้นผมเนาะพวกเจ้าเนาะสาหร่ายนี่เนาะ มันขวกกันอยู่กับใบไม้เพราะว่าใบไม้มันหลายหลาย แต่ว่าเขาก็ต้องได้ล้างใจออกพุ่นนะเห็นบ่ พุ่นนะ มันมีฮอตหนอกฮอตแหน่ไม่อย่างมาน้ำกันอีกนี่เห็นบ่ เห็นบ่ สาหร่ายนำ้จืด algae you guys see so green. มันมีอันนี้อยู่นำนี่หายใจออก แหน่นะพวกเจ้า ติดมานำเห็นไหม ปาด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 พูนะ ปาดแล้วก็ปาดอีกเบิ่งพูนะ พ่อใหญ่บ้านเคลียร์ขึ้นมาให้พวกเจ้า โอ้ยพูนะ พูนะ มานี่ก็เต็มอยู่นี่อีกพ่อใหญ่บ้านเคลียร์ขึ้นมาให้นี่นะ พูนะ เต็มอยู่นี่เขียวอึมลืมอยู่พูนะ แล้วซาวขึ้นมาให้ข่อยเด้อพวกเจ้าเด้อ แล้วซาวขึ้นมาแล้วมากองไว้อยู่นี่นี่เห็นบ่ พอปั้นมันจนเป็นน้ำจนเป็นอย่างซี่เลยเห็นบ่นี่นะ นี่ นี่ น้ำบ่ได้เปื้อนเด้อน้ำสะอาดเด้อ นี่พูนะเบิ่งเด้อข่อยซาวขึ้นมาโอ้ my god look at you guys พูนะ ว้าวพวกเจ้าเบิ่งนี่นะเป็นหมู่กันขึ้นมาเลยเบิ่งพูนะ โอ้ my god เบิ่งพูนะ พูนะ เป็นหมู่กันขึ้นมาเลยพวกเจ้าอืม อืมพูนะ นะ เท้าแท้เท้าว่า พุ่น พุ่น โอ้ย อ้อมแอมอยู่แถวนี้แม่นเบิดนี่นะ อืม เขาไปซาวขึ้นมาให้แล้วซาวขึ้นมาให้อีกนี่นะก็ได้หลายอยู่ บ่แม่นว่าได้หลายอยู่แล้วก็ได้เต็มมันนำพุ่นแหละ ถ้าเท้าสิเอาแต่พอกินแล้วก็พอเนาะพวกเจ้าบ่ได้เอาหลายเนาะนี่เด้ นี่เด้พุ่น เป็นหมู่กันขึ้นมาเลยพุ่นนะ สวยงามมากเขียว เขียวอำลำ อืม อืมอืมเขียวอำลำงามหลายพวกเจ้า งามหลายเบิ่งเขาจะเอาใบไม้นี่ออก มันมีแหน่พร้อมเห็นบ่แหน่ก็มานำกันพร้อม ใบไม้ร่นหลายเริ่มร่นหลายโพดอ่ะอืมมีแหน่มาพร้อมมันก็เก็บออกเนาะเจ้างามหลายพุ่นนะว้าว Oh my god you guys พุ่นนะว้าวมันก็เด้อเดี๋ยวเขาสิอันใจขึ้นมาเอาเด้อมันมีฮอตหนอกฮอตแหน่ไม่อย่างมาน้ำกันอีกนี่เห็นบ่อืมเห็นบ่สาหร่ายนำ้จืด algae you guys
มาเอาสาหร่ายอีกมา
อืมปั้นน้ำดีๆนี่เด้อู้ยพุ่นน่ะงามเดี๋ยวอำลำอยู่ซะว้าวสาหร่ายนำ้จืดพวกเจ้าเทาเทาเทาพุ่นน่ะโอ้จะเป็นโพดโพนั่นแหละอืมปัดน้ำออกก่อนอืมพุ่นน่ะพุ่นน่ะออกก่อนอืมว้าว look at this เห็นบ่สาหร่ายนำ้จืด algae you guys see so green เอาเท่านี้ละพวกเจ้าเด้อสิเอาต่ออีกอยู่แต่มันสิเป็นคลิปยาวหั่นนะพุ่นนะมันสิเฮาสิไปใจเอาแต่ฟากนั่นอีกมาอีกพุ่นนะคันเฮาสิอันนั้นหลายมันก็สิเป็นคลิปมันยาวกระดอกกระเดี่ยเนาะก็บ่อยากให้คลิปมันยาวหลายเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ Thank you everyone for uh, subscribing and supporting, comment and everything. Hope everyone stay safety. Thank you for watching my channel. โอเค ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบายบ๊ายบาย.